อ๋อหายสองคันแล้วนี่หว่า
รถถังรถรถรถบังคับควันขึ้น
เออรถถังมันขึ้นมาจะยิงให้
พี่เสกพี่เสกไอยพี่เสือไอยพี่พี่เสือพี่เสือเฮ้ยมันยิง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 
มันยิงไหนตะบีตะบี
มันยิงรถบังคับเหรอ
ตะบีตะบีตะบีระวังระวังตะบีระวังอ๋อไม่ใช่ตะบีนี่พี่รถถัง
ครับมันยิงแล้วบังคับนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
รถถัง ยิงดิยิง
เอาเอาเอาล่อล่ออีกล่ออีกเออล่ออีกมันมันมันนึกว่าคนลงไปเมื่อกี้อ่ะมันลงว่าคนขับในรถอ่ะล่ออีกล่ออีก
อ๋อแบบถอยหลังลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออล่ออีก
เดี๋ยวผม stream ดู
เออตะบีลงไปได้ไหมดันดันได้ไหมดันรถนี่ได้ไหมที่มันระเบิดอยู่เห็นปะ
stream พี่ต้อมก่อน ดู stream พี่ต้อมก่อน
ยิงยิงซากรถอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ยิงเอารถตะบีดันเออเออเออนี่แหละเออเออมึง
อุ้ย
<laughs> อุ้ยอุ้ย
เพื่อพังไว้น่ะ
เฮ้ยมันมันใช้ปืนเอเลี่ยนนะมันใช้ปืนเอเลี่ยน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันจะยิงรถเราเหรอรถถังอ่ะผู้ใหญ่ต้องล่อมันขึ้นมาอีกทีดิเผื่อมันมาเหยียบไม่ไม่งั้นก็ให้ตะบีไม่งั้นผู้ใหญ่ก็เบิกรถอีกคันนึง
พังอยู่นะถ้าเกิดว่ามันโดน Barrett อัดเรื่อยๆอ่ะผมว่ารถถังอ่ะ
พังสิผมผมจะยิงคนในรถอ่ะเมื่อกี้กะยิงเข้าไป
เย้เหรอมัน
เมื่อกี้ผมยิงโดนไปสองนัดอ่ะไม่ไม่รู้เป็นไรมากไหมแล้ว
เออเราบาเลตมาร์คทูอะถือปุ๊บบินบ้าแบบ
ไม่ต้องระวังรถถังนะ
ไม่ขึ้นมาแล้ว
ไม่ขึ้นเนี่ยมันแอบอยู่หน้ารถเนี่ยเห็นปะมันแอบอยู่ข้างรถ
อืม
ไม่เห็นเลยเลยเห็นแต่ล้อไรแคน
คือเหลี่ยมผมว่าเหลี่ยมเซนทอร์มันมันสูงอะพี่มันยิงไม่ได้มันไม่ได้แบบพอดีพอดี
ผมรู้ละผมไปยิงตรงไหนดีผมรู้ละผมยิงตรงนี้ดีกว่า
เอาไปเลยโอ้ฟควันบังกูแล้ว
ตกลงมีโถมกี่คนอะ
ได้พี่แต่บีผมว่าเล่นสูตรเดิมไม่ได้นะเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ให้นี่นี่ดักตรงนี้ให้ดันหน้าไปเรื่อยๆปล่อยมันจะออกมาปะรถจะพังเลยผู้ใหญ่
ฮัลโหลพร้อมยังทุกคน
จะจะลื้อเลยเหรอตะพี่
อ่ะฮะ เฮ้ยใครวิ่งขึ้นมา
ไหน
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ว้าวเสียงเฮฟวี่อะ
อ๋ออะไรอะไร
เออ
ระแวงรอบๆเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยมีใครมาเล็งรอกูเปล่าวะ
ลื้อเลยเหรอ
ไม่มีเหรอ
ต้องรื้ออ่ะมันต้องรื้ออ่ะ
ไม่จบอ่ะ
แต่
ไม่งั้นไม่จบ
แม่งตะบี
ไม่เราเราไม่จบอยู่แล้วเพราะว่าเรามีคนอยู่บนตึก
ถ้าเราลื้อกันสามคนใช่ไหมของของนี้เออผมว่าโถมบนตึกออกมาใช่ไหมล่ะถ้าเราตายมันต้องวิ่งออกมาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
ใช่บนตึกก็แหละจะเป็นคนยิง
เออมันไม่รู้ เออ
ถูกไหม
ใช่เดี๋ยวแล้วมันก็ไปยกคดีอยู่ดีแล้วหมอ เอ พี ซี ชุบได้ใช่ไหมล่ะ
ถูก
จัด งั้นผมลงบังคับกันแล้วลงไป
โอ้ขอเมื่อกี้พี่ลงลงไปไม่ต้องไม่ไม่ต้องสูงสุด
ลงไปให้เร็วที่สุดแล้วก็แยกกันนะ
อืม
ไปในในหน่อยอ่ะแค่นั้นอ่ะ
รถสองคันลงข้างล่าง
หน่อยแล้วมองกันไม่เห็นถูกไหม
ได้ได้ลงข้างล่างสุดเลยผมลงบังคับตามมันต้องรถถังไปตามอยู่แล้ว
เดี๋ยว พี่เอาแมคลาเรนมาดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ อะไรแค่
แต่ตอนนี้รถถังเราทับอะเมื่อยกรามแล้วมั้งผมว่า
ว่าทำไมมันควัก taser วะ
จะยิงสตันเหรอเกินของเราอะ
เออ
กลับฮอเข้าไปข้างในดิไหมเนี่ยกู
จีน
ดูดิว่ามันจะยังไง
ตัวบีไปไหนอะเอาฮอเหรอ
เปล่าเอารถอะไรแค่
อ๋อ
อ๋อขี่เข้าไปโดนบีจีอะ
ฮออะไรแค่เข้าไปเอ้ยผู้ใหญ่ต้องไม่เอาอะไรแค่เข้าไปอะ อย่างน้อยก็กันกระสุนได้อะ
แม่มันต้องมีตำรวจหนึ่งคัน
อ๋อ เอาก็ตำรวจเปิดหวอข้างบนไม่ได้เหรอผู้ใหญ่
ลงหมดแล้วว่าไงงี้แหละ
งั้นตรงนี้รถตำรวจอะเปิดหวอตรงเนี้ยผู้ใหญ่ต้อมนั่งกับตาบีไปเลยก็หนึ่งมีรถตำรวจแล้วไงใช่ไหมล่ะเนี่ยข้างบนเนี่ย
ไม่มันยิงหายไปทั้งสองคันเลยเปล่า
เออใช่
ถ้าไป
เดี๋ยวผม
ไม่ใช่แหละ
สองคัน
เบิกให้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเบิกไว้ก็ได้
แค่นว่ะแต่เป็นไอ้นี่ไปเป็นคันนี้ได้ไหม
เอารถหาย
เบิกไว้ก็ได้เดี๋ยวเบิกมา
นิสสันที่เอาไปบวกกับรถถังเมื่อวานอ่ะ
เฮ้ยมันยิงได้เหรอตาบีรถคันนั้นมันยิงเราได้นะ
มันยิงเราได้ก็กลัวอะไรอ่ะ
ไม่แต่มันไม่ระเบิดเลยแต่มันชนรถถังมันได้ไงมันสู้กับรถถังได้
ถ้าโดนชนเต็มๆก็อาจจะระเบิดแต่ถ้าเข้าด้านข้างไม่ระเบิด
อืม
เมื่อวานแม่งชนรถถังร้องเลยกูไว้คันเนี้ย
เฮ้ยผมอุ้มมันไป
นิสสันนาวาร่าไททัน
ผมอุ้มมันไปมันร้องเลยนะว่ารถหาอะไรกูชนไม่พัง แม่งบ่นแม่งแม่งบ่นตลอดทางเลยนะ แม่งลงรถถังมายกมืออะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยมาแล้ว มันจะร้องว่าไม่เปิดวงแดงเดี๋ยวดูอย่างทรง
เรื่องของมัน
ยังเรายังไม่ทำอะไรมันเลยชิว
เราไม่รีบอยู่แล้ว
ลงกี่คนอ่ะ
สามผมรู้ปะครับ
เสกเสกรถบังคับเสกลง
ตามหลังอ่ะ
ลงเราต้องลงข้างในถูกป่ะ
ใช่
เราจะลงข้างในต้อมันออกมาต้อมันออกมาแล้วก็ ข้างบนเตรียมแล้วถ้ามันวิ่งหนีขึ้นข้างบน
ใช่ ใช่
ลงข้างในชิดกำแพงซ้ายขวาใช่ป่ะ
ผม
ครับใช่ใช่
ใช่
พร้อมไหม
ชิด
ขึ้นถือ
พร้อมพร้อม
ชิดชิดกำแพงซ้ายขวานะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวไปตรงประตูทางออกอ่ะ
ปืน
ใช่ผมก็จะไปผมก็จะไปดักอยู่ที่ประตูทางออกเหมือนกันแล้วก็หล่นลงตรงนั้นแล้วดัน
อ้าวแล้วประตูซ้ายอ่ะ
ตรงไหน
เสกเสกจะไปประตูทางออกใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะบังคับไปจอด
บอก
เสกแล้ว
ประตูทางซ้ายอ่ะ
เสกต้องบอกก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่พร้อมกันเลยนั้นอ่ะ
มันจะมีทางออกอยู่ข้างล่างใช่ไหมล่ะผมจะรถบังคับไปจอดอ่ะ
เรา เราต้องแยกกระจายให้มันให้มันโดนหลังยิงหลังได้บ้างอ่ะ
อ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
ๆปล่อยให้มันให้มันตื่นตัวหน่อย
งั้นผมอยู่ประตูทางออกเลยไหมผู้ใหญ่เดี๋ยวผมเพราะว่าผมรถบังคับไงสามารถขึ้นอันนี้ไงอะไรได้อ่ะ
ข้างบน sniper คนเดียวดีไหม
เอาไว้สองก็ได้พี่เผื่อมันเผื่อยิงไม่ทัน เราไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่มีหมอไงได้อยู่ไป ลองดูพี่ไปสไนอ่ะข้างบนอ่ะ
หมอไม่เข้าอยู่แล้ว
สไนข้างบนอ่ะเอาแม่นๆนะเอาให้โดนนะมันมันวิ่งขึ้นมานะ
จัดไปพี่
คือเอาง่ายเอาง่ายดู squad ดูพยายามดู
มา
squad ถ้าสมมติว่า squad ขับเคลื่อนวิ่งขึ้นมาน่ะดูดีๆเล็งดูก่อนไม่ใช่ตำรวจไหมตำรวจมันต้องมีเกาะ police อยู่แล้ว แต่มันก็ปลอมตัว police เหมือนกัน
ไม่ มันปลอมตัวไม่เหมือนพวกเราหรอก ไม่มีใครแต่งตัวเหมือนพวกเราหรอกเว้ย
อ่า อ่าโอเคปะพร้อมยัง
บ้า ๆ บอ ๆ พวกเราอะ ไม่มีใครแต่งตัวเหมือนหรอก
ระวังชนรถสีเหลืองคันละคัน
ได้แล้วผม ผม เนื้อเจอเลย
ระวังชนรถสีชมพูนะเว้ย
อืม ต้องรีบลง
เห็นใช่ไหม
ไปรื้อไปรื้อรังมา
ไวๆเลย
ลงไปรื้อรัง
เวลาแหย่รังผึ้งแล้ว
ใส่หน้ากากดำน้ำเนี่ยผู้ใหญ่ ลงไปปุ๊บถือโล่ซัดมันพวกมันเลยข้างล่างอ่ะแล้วต้อนให้มันขึ้นมาเว้ย
เอามันจะว่าไหมเราไปเปิดวงแดง
เกม
เฮ้ย
เกี่ยววะ
เปิดทำไมอะ
ถ้าถ้าเราจะลงจริงๆแล้วก็เปิดได้เลย
ใช่
ไม่แต่ข้างบนจะยิงไม่ได้อะ
ถึง ถึงบอกว่าเราวงแดงตรงนั้นอ่ะ
เออ
ถึง
ถึงถึง
ถึงถึง
ไม่เปิดได้ไหมไม่ไม่เปิดก็ได้ไม่ใช่เหรอเออถึง
เกินอีก
เนี่ย
ถึงถึง
เนี่ยถึงเห็นเปล่า
เออปะ เอาเลยพร้อมแล้วเปิดวอลเลย
ไปข้างล่างหายไปไหนคนยังอยู่แต่มันวิ่งออกมาแล้วค่อยรื้อข้างบนไอ้ข้างบนยิงเอา
พร้อมแล้วเปิดวอลเลย ถ้าตายไม่เป็นไรถ้าตายไม่เป็นไรพร้อมแล้วเปิดวอล
อะไรก็ไม่เป็นไรใช่
ตายก็ไม่เป็นไร
เปิดบอก
สนุกดี
พร้อมนะ
อืมไปเริ่มเลย ค่อยๆขับเออ
ค่อยขับค่อยขับ
ปิ้ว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 
เข้ามาเลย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 
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
หือ
เอ้ยเห็นละเห็นละเอ้ยเอาอันนั้นเราอะ
มันไม่โผล่ว่ะ
มีใครเราเรามีใครใส่หมวก SPD ด้วยเหรอวะ ถือปืนเอเลี่ยนอะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่พวกมัน
มาแล้วมา
จำ
เห็นละ
แล้วมาแล้วมาแล้วผู้ใหญ่ต้อมมาแล้ว
การแต่ง
ใครบอกมันไม่ใส่มันใส่เกราะตำรวจเลยน่ะ
จำการแต่งตัวเพื่อนเราไม่ได้เหรอ?
มันใส่เกราะตำมันใส่
แล้วนะ
มันยิงอะไร
ปลอมตำรวจเลย
โอ้ยทำไม
วะเฮ้ย มันเจ็บจังวะเฮ้ยมันยิงอะไรวะผู้ใหญ่ต้อมยืนทำไรอะ
ผมตายแล้วนะมันลุมมันลุมยิงผมคนเดียวเลยอ่ะ
อืมอืม
ไอ้เหี้ยแม่งแรงผู้ใหญ่ต้อม
ก็บอกมันอยู่ด้วยกันน่ะเข้าใจปะมันอยู่ข้างบนข้างล่างเพียบเลยแล้วข้างบนก็ทำอะไรไม่ได้มันไม่ได้โถมอ่ะ
ผมออก
ใช่ใช่
ผมวิ่งออกผู้ใหญ่ต้อมตายเหรอ
ใช่
ผมวิ่งออกผมวิ่งออก ไอ้เหี้ยผมวิ่งออกไอ้เหี้ยมันเยอะเดี๋ยวมันต้องวิ่งตามมาเดี๋ยวมันก็วิ่งตามมา
เนี่ย
วิ่งออกตรงไหนไปอ่ะข้างหลังเหรอ
พอมัน
ข้างหลังข้างหลัง
ไม่เป็นไร
เนี่ยมันบอกแล้วอะมันไม่เป็นแบบแผนอ่ะ
เหตุการณ์ พอเราเข้าไปอ่ะ
วิ่งออกมาเฮ้ย
มันหันหน้าหาเราทั้งหมดกี่คนเป็นสิบเป็นร้อยหันหน้าหาเราหมดถ้าเรารวมกันอย่างเงี้ย
อืม
มันมันดันขึ้นมาไม่ดูหน่อยมันดันไหม
ไม่ดันไม่ดัน
โลบักปะ
มันไม่ต้องดันเลยมันยืนไกลๆมันยืนถือ
ไม่ออกมาไม่ออกมา
Barrett กันก็ได้ให้เรามารวมกันไว้อย่างเงี้ย
บัก อืม
เหมือนที่ที่บ้านบ้านนะบ้านนะเราก็ทำแบบเนี้ยเราต้องแยกออกเลย
พี่ทำไมมันยิงเงี้ย เจ็บนะมันยิงเจ็บนะเจ็บจัดอะ
ขึ้นมาตัวหนึ่งไอ้อาซึนะรอเล็งเลยใส่หมวกไอ้
เออ
ถือโล่ ถือปืนนี่ด้วยเอเลี่ยน
โอเค
พี่ต้อมมันมันมีคนวิ่งขึ้นไหม
ก็ต้อมพี่บอกว่าบาเลตคนเดียวก็น่าจะพอ
ไม่มี
อืม
เนี่ยแล้วรอมันสรุปสรุปไม่ต้องอะไรมากเลยมันก็ยืนจี้เรานิวไลท์สรุปตำรวจนิวไลท์ด้วยคดียกด้วยรอครบสองชั่วโมงเพราะ
ทิ้งไว้หนึ่งคน
Barrett ก็รอกันไปเถอะข้างบนอ่ะ
อืม
ใช่ก็นั่นแหละ
เออมันมันมันอยู่ตรงศพใช่ไหม มันขึ้นมาไหมขึ้นไหมบาเลตดูให้หน่อย
มันไม่มันไม่จำเป็นต้องขึ้นเลยมันขึ้นไปสมมติมันขึ้นไปคนเดียวสองคนโดนยิงมันเหลือเพียบเลยนะ
อุ๊ เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บปะ
เจ็บตัวหนึ่ง
เออ
เนี่ยเรามันเรายิงมันไปด้านหนึ่งมันก็รู้แล้วว่าข้างบน
เรนโบว์โลบัก
มันก็ไม่ขึ้นมาหรอกเชื่อผมดิ
เฮ้ยมันบอกว่าเรนโบว์โลบัก
ตามหลักทฤษฎี โอ้เทรดอะไรอ่ะเอ้ยเทรดบาเลตว่ะอ่ะมันจะส่องหัวกลับละ
มาดิ เจอได้อ่ะ
รู้ไว้ว่าเหลือกี่คนมันบอกว่าตำรวจอย่า กดจีเรียกหมอนะ สตอพิมพ์ไปที่เก่งแต่ในหลุมอะ <laughs>
เอาบาเลตส่องมาละอาซึนะ
เออมันส่องมาแล้ว
อืมฝั่งเองฝั่งเองฝั่งเองไม่ใช่ฝั่งฉัน
ดูดูไว้ดูไว้
ยิงเลยแล้วกัน
หมอไม่น่าจะเข้ามาชุบ เข้ามาบอกว่าวะ
ได้อะพี่ ชูไม่ได้ข้างล่าง
ว่าเล็งสลอเลยนะคุณผมมาเสกมาเสกมาเสก
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวยิงขาให้เห็นแล้วละ
อืมนั่นแหละ
เห็นแล้ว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 เอาได้เล็งเล็งมันนี่เล็งเล็งมันให้ได้เล็งไม่ได้
นั่นแหละนั่นแหละ มันยิงมาละ
เห็นแล้วเดี๋ยวยิงให้เห็นแล้วละ รอไว้รอไว้เออเออรอไว้รอไว้
ว้ายโดนโล่ไอ้เหี้ย
โดนไหมโดนไหม
ไม่ไม่มันยิงโดนโล่
รถบังคับออกมา
ผมไงผมอยู่ไง
รถบังคับ
ผู้ใหญ่อย่ากดจริงนะผู้ใหญ่นะ
ไม่ใช่รถบังคับมันขยับอยู่เห็นไหม
ตามเกสผมหน่อย ขอบขอบคุณครับผู้ใหญ่ขอบคุณครับ
มันยิงติดโอ้ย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 
รถบังคับผมเอง
โอ้ยกระสุนปั๊มไม่ได้ไอ้เหี้ย
แล้วใครขับอยู่
มันมันรถบังคับบังคับผมแต่มันขับ พระเจ้าตอนนี้ผมดึงลงก็ได้
ดับแล้วรถบังคับอะ
ดับเหรอ
ดับเซนทอร์เล็งรอ
ได้ได้ได้
ดับใช่ปะไปได้เฮ้ยเอาแม่แม่เอามาขึ้นมาใหม่โอ้โหลืมเบิกเราขึ้นมานะมันขึ้นมาผมจะเบิกรถนะมันขึ้นมาผมเบิกรถนะหนึ่งสองสาม
ดับรถบังคับดับ
เบิกเลย
ปึ๊บหน้าปึ๊บหน้าเตรียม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 รถหาย
เบิกเบิกเบิก โอ๊ยไปแล้ว
ยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิบาเลตโอ้โห
เอา
ตายตายตาย
ตายที่ไหนล่ะ ยิงกับยิงกับผมอยู่เนี่ยตายตายหนึ่ง
เอ้ยไม่ตายว่ะนนท์ ตายตายตายสวยสวยสวย
ขึ้นมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้น
มันขึ้นมาอะไรแค่น
ไรแค่น
มาขึ้นมา
อะไรอะไร
ไรแค่น
เตรียมเตรียม
แค่นอะไรแค่น
มาแล้วมาแล้ว มาดิ
เดี๋ยวผมยิงตัวล่างให้
ตายหนึ่งตายหนึ่งสวยสวยเห็นป่ะเฮียรถประคำหาย
ยางแตกไรแค่นยางแตก
ไรเคนยางแตกนะ เดี๋ยวมันจะถมขึ้นมา เอาวะ
อยากจะยิงหัวมันจริงๆหัว
ไรเคนพังไรเคนพังสไนรอสไนรอไรเคนพัง
รออยู่รออยู่รออยู่
ระวังมันระวังไอ้ข้างล่างยิงหัวนะ
ใช่ใช่ใช่ดูอยู่ดูอยู่
เป็นทอล็อกไรแค่นนะ
ดูแลดูแลอ่าได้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 
ล็อกไว้ได้ล็อกไว้ผมจะยึดของไอ้นี่
อืมอืมอืม มันใส่ก่อนไมสไนสองนัดไม่ตายวะเป้าแดง
อย่าเด้งลงรถนะ
เกาะไงมันตัดเลือดร้อยสามสิบมั้งรู้สึกสไนนัดหนึ่งอะ
ไปเลยไปเลย
ฮัลโหลขออนุญาตยึดของกลางนะครับ
ยึดไปเลยยึดไปเลยพี่เก็บไปหมด
เอ้ยมันมัน
อ้าว
เอาเอาเอาแก๊ส
มันไม่พังว่ะเอ้ยมันซ่อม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 ได้มันซ่อมได้
เอาซ่อมเอาเข้าไปละ
ดูไว้ดูไว้นะ ดูข้างหลังให้ผมหน่อยนะเผื่อมันวิ่งมาข้างหลัง ดูครับขออนุญาตคนตัวนะ
รวบกุญแจมือไปยังคนนั้นอะ
ไม่ต้องรอจบจบคดีอะเหรอครับคุณตำรวจยัง
ไอ้
ขออนุญาตขออนุญาตยึดของกลางนะครับยึดได้ครับยึดได้
ไม่จบคดีเลยอ่ะ
เซนะ
คุณตายนะขออนุญาต
เซนะดูดูไว้นะเดี๋ยวผมดูข้างหลังให้ป๋าก่อน
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ ล็อกกุญแจมือไว้นะไอ้คนนั้นอะ
เอากุญแจแล้วยึดของกลางแค่นั้นอะ
ยึดละขออนุญาตตรงใจมือนะ
คิวไว้อย่างนั้นอะ
พามไปทำสอนอที่พามไปทำคดีที่สอนอก่อนก็ได้ปะแล้วค่อยกลับมา
ขออนุญาตอุ้มนะ
ปิดวงแดงได้ไม่ได้เดี๋ยว
แต่เราเปิดวงไว้อะพี่
อืมเราเปิดวงไว้
รถผมอยู่ไหนวะ
อืม
เฮ้ยรถผมเบิกไว้อยู่ไหนวะ
อ่ะฮะ
เราอยู่นอกวงพี่
เล็งไว้เล็งไว้ดูเผื่อมันขึ้นมา รถผมเบิกอยู่นอกวงเหรอ โอ้ยไม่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 นอกวงไม่นอกวงตรงนี้ตรงนี้
ใช่
เออ
เล็งไว้ให้ผมเล็งไว้ให้ผมนะเล็งไว้ให้ผมเอาไว้นี่ไป
พี่พี่วิ่งไปเลย
เล็งอยู่เล็งอยู่มันไม่ขึ้นมามันไม่ขึ้นมา
ทำคดีก่อน
เราออกนอกวงได้อย่างเงี้ย
ไม่ได้ อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเอาออกมาเอาเข้ามาแล้วก็จับแดกทำกุญแจไว้ตรงนั้นอะ
แต่เราจับ
เนี่ยผมผมผมออกจากนอกวงได้ไหมอุ้มมันมาละ
เด็กไว้เด็กไว้
ไม่ได้ไม่ได้เราปิดวงแดงไม่ไม่ได้
ไม่ตัวแบบตัวตัวบอลลูนอะไรตัว ตัวบอลลูน
เราปิดวงไม่ได้เราปิดวงไม่ได้เฮ้ยออกมาแล้วไรแค่นไร
คือเขาจะบอกว่า
อะไรแค่
แค่นไรแค่น
อะไรแค่
ผมอุ้มไอ้ศพนี่มาละ มันตามผมไหม
ขึ้นมาจอดแล้ว
เป็นทอมันชาร์จเองแน่มันชาร์จเองแน่
มันขึ้นผมเออเดี๋ยวผมเอาปล่อยถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาไม่กี่คนมามาแค่
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไม่ไม่
อาเซนาอาเซนาดูดูดู
ถือมีดนะ
ผมผมเอาไอ้นี่ไปทำสนทำคดีก่อนได้ไหมอ่ะผมอุ้มมันแล้วเนี่ยในรถเนี่ย
ถือเอพีทำให้
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
ไม่ได้ออกไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เราออกนอกวงไม่ได้
เฮ้ยอย่า
แต่ยึดของไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยยึดไปละ
ขึ้นผมแล้วมันขึ้นอาเซนะ
แต่ยึดของไปแล้วแค่นั้นแหละ
ใช่แต่โม่มัน
อาเซนะ
เออเล็งรออยู่เล็งรออยู่
เออเอ้ยมันขึ้นไม่ได้ตึกใหญ่อะ
ตึกใหญ่ขึ้นไม่ได้ต้องเอาฮอบินขึ้นมา
เออขึ้นไม่ได้
เจอมันปะเจอมันปะ
ในตัวมันมีอะไรบ้างอะ
มีโล่กับมีเฮฟวี่เหลือสิบกว่านัดเอง
อืมอ่ะยึดไป
ยิบไปแล้วเรียบร้อยพี่
ตรงเซนทอร์นั่นแหละระวังมันมีบันได
ไอเลขหนึ่งหนึ่งแปดสองหกสามแปด
แล้วถ้ามัน แล้วถ้ามันกด G ขึ้นมาอีกมันกด G ขึ้นมานะก็ยัดมันเข้ารถไปแค่นั้นนะ
เป็นได้ขับลงหลุม
ให้มันอยู่ในรถ
เฮ้ยมันมันละเคียนมาบัมผมปะ
แล้วเอ้ยเอ้ยแล้วแค่ออกวงเหรอวะ เอ้ยขับไปนู่นละ
นี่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 อยู่นี่ เออยิงมันเออยิงให้พังยิงให้พังเออยิงให้พังยิงให้พังเออยิงละเคียนมันให้พัง
ระแวงหลุมว่ะ
ผมต้องเอาไอ้นี่ปล่อยแล้วก็ผมต้องเติมเติมเติมเกาะเติมเลือดเติมอะไรอ่ะ
มันมันเนี่ยเนี่ยมันทางทางทางชัดเอ้ยโอ้เอ้ยอะไรเล็งหัวผมอยู่ดีกว่า
ตายเหรอ
ไม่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 มันเดินเห็นมันส่องอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวส่องกลับก่อน
เจอละเคียนไหมล็อกละเคียนไหมอาสนะล็อกละเคียนมันไว้นะเปลี่ยนที่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดิมถ้ามันถ้ามันเล็งแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมเล็งสไนก่อนสไนมันเล็งผมอยู่ตั้ง
งั้นผมจะปล่อยอุ้มไอ้นี่แล้วได้กุญแจเอาไว้ตรงนี้ก่อนผม
รถถังขึ้นมารถถังขึ้นมารถถังยิงได้ปะ
ก็ขับออกนอกวงได้ไม่ใช่เหรอรถถังมาเหยียบผมปะ
มันไม่นิ่งหรอ
มันมาไล่เหยียบผมปะมันมาไล่เหยียบผมมาไล่เหยียบผม มาแล้วมันมามันมามันมา
อืมอืมอืม
เฮ้ยมันมาไล่เหยียบผมปะเฮียแม่งมาไล่มัน
หนีไว้หนีไว้หนีไว้
จุกอยู่ผมจุกอยู่
ผมจะยิงรถถังมันให้พัง
รถถังแล้วชนะไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปยิงเอ่อยิงนี่เรารอจุดแดงแล้วยิงเลย
รถรถถังอยู่ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเรามันนิ่งเนี่ยมันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้วไอ้ชนะเล็งนี่เล็งนี่เล็ง
ดิงดิมันนิ่งอ่ะมันนิ่งอ่ะยิงตรงคอ
ใต้ใต้ขอบใต้ขอบ
ตรงคอมัน
ผมไม่เห็นต้นไม้บังอ๋อมันพังมันพัง
มันพังเหรอ
รถถังพังใช่
ตายตายรถถังตาย
ใช่เหรอสวยตายจริงอะ
สวยสวย สวยสวย
ทะลุยิงทะลุไปยิง
ตายจริงปะ
บา
ทะลุไป
เซกไปแดกบาเซกไปแดกเลย
เฮ้ยไอ้รถ
เป้าแดงอ่ะ
อะไรเคียนยิงผมปะ
ไรแค่ไหนไรแค่อยู่ไหน
เออรถถังพังรถถังพังยิงดิยิงดิพังยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วผมยิงคนไปแล้ว
เออไรเคียนเห็นปะไรเคียนจอดตรงนั้นปะไรเคียนลงรถดูไรเคียนหน่อย
คนตายแล้วคนตายแล้ว ผมไม่เห็นไรแค่นผมไม่เห็นไรแค่นมุมนี้ไม่เห็น
นั่นนั่นนั่นอาซึน่าเห็นอาซึน่าเห็นอาซึน่าเห็น
อาเสือเห็นอานะส่งเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใต้หลุมอะ
เห็นปะจอดอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นปะ
ในหลุมไม่มี
เออเดี๋ยวผมงั้นผมจะเอาศพไอ้นี่ไว้ไอ้ไว้ก่อนผมจะเติมเกาะเติมอะไรก่อน
แดกแดกกองกองไว้ก่อนพี่
แดกแล้วกองแล้วก็ยึดของแดกกอง
อืม
เอ้าเฮ้ย
ยึดของแล้ว
ไป
ไม่ตายรถถังไม่ตาย
ผม
รถถัง
เก็บหลัก
ไปก่อนนะ
ไม่ตายเห็นปะ
ฐานน่ะห้องเก็บหลักฐานน่ะใส่หลักฐานไว้ด้วย
ผมออกก่อนนะ พี่เสือพี่เสือ
ได้ได้เดี๋ยวผมย้อนดูโกโปร
พังมัน
พี่เสือ เอ่อ
รถถังมันซ่อมรถถังมันซ่อมอ่ะ
เวจีเวจีในเซิร์ฟมีเจ็ดแต่ว่าในหลุมมีแปดนะพี่
ซ่อมมันซ่อม ไม่ไม่ไม่รถถังมันซ่อมไปแล้ว
เอ้าผมยิงโดนตัวมันแล้ว
ตอนแรกมีหกไม่ใช่เหรอ
ในนั้นมีแปดอ่ะมีแปดมีแปดคนในกบผมหันไปมองทั้งหมดอ่ะ
เดี๋ยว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  ในนั้นมีแปดก็สี่ไอ้
เฮ้ยมันมันจะชนผมไอ้เหี้ยชนอุ้ยชนไม่โดนเอ้ย
ผมออก
เราจะเป้า ไรเคียนแม่งเอาว่ะไรเคียนแม่งเอาผมว่ะไรเคียนแม่งเอาผมว่ะ ผมชนมันพังเอาไหม
เอาสิมันขี่ลงหลุมไปแล้วเอ้า ไปแล้ว
แต่ผมต้องปล่อยไอ้นี่ก่อนผมต้องเติมอะไรให้พร้อมก่อนอ่ะคือของผมไม่พร้อมมากตอนเนี้ย
ได้ได้ได้ปล่อยมันไว้ตรงแถวนั้นก่อน
ดูไว้นะดูดูไว้ให้หน่อย
เออ
ปล่อยไอ้นี่ไว้ก่อน
ทิ้งไว้ตรงกลางถนนเลยพวกมาแล้วมันลงมาอุ้มกันลงมายิง
จุดที่ ได้อะตรงตรงคำว่า stop ก็ได้เออน่ะ
อย่าไปอยู่มุมอับใช่ใช่วาง
เนี่ยตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะ
เออนั่นแหละวางเนี่ยวางนั่นแหละนั่นแหละวาง
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นน่ะ
ผมได้ได้ได้กุญแจมือนะ
เออแดกไปเลย
เอ้าเด้ง
เอ้าศพเด้งไปแล้วอ๋อลืมปล่อยไม่พี่แดกอยู่
เด้งไปแล้ว ไม่ไม่ปล่อยแล้วปล่อยแล้วผมปล่อยแล้วผมปล่อยแล้วผมทำเป็นอยู่
มันมีมันมีทั้งหมดอ่ะมาแปดคนอ่ะเพราะว่าผม
ผมมองไม่เห็นศพแล้วแล้วป่าเสกศพไป
มีเก้าคนเท่ากับพี่เสือยืนอยู่คนหนึ่งก็เป็นแปดคน
มันเด้งมันเด้ง
แต่ในเซิร์ฟมันมีเจ็ดคน
ไม่แต่จำเลขได้
มันเข้าเซิร์ฟกันเจ็ดคนนะ
ข้างหลัง
ก็เดี๋ยวใครนิวไลท์ก็น่าอุ้มใครไว้ก็ใส่หาดาวต่อแค่นั้นละ
หก เจ็ด
เฮ้ยมีอะไรแค่ออกมา
ห้าหกเจ็ด
เลยขนาดนั้นถ้ามันลงมายิงผมอะดูให้ผมผมปั๊มยาอยู่เฮ้ยแล้วปั๊มยาโคตรช้าเลย
ไลแคนเซนทอร์ใต้ตีนเรา
เอ้ยแค่ ดูอยู่ดูอยู่มันไม่ลงมันไม่ลงถ้าลงไป ขี่เข้าไปในตึกแล้วขี่เข้าไปในตึกแล้ว
ตึกเราเนี่ยนะ
ขี่ออกไปแล้ว
ผมบัมไหมอะไรแค่น่ะผมบัมไหม
แป๊บนึง
ผมเอ้ย
รถเราถึงนะ
รถผมรถผมอะเราคืออย่าลืมนะเราเราบัมมันพังได้เว้ยแล้ว
สามแดงว่ะ
ใช่รถเราถึง
มันพังปุ๊บผมสามารถดึงมันลงจากรถได้ใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ปุ๊บเราอะถ้ารถเราพังเว้ยเราสามารถเบิกใหม่ได้เรื่อยๆดู
บัมบัมบัม พี่ อืม
อาสนะดูตรงหลุมไว้
ถ้ามันพังอ่ะขอให้มันพังแค่ทางที่มุมมองได้อ่ะ
อาสนะดูดูทางหลุมไว้ก็พอ
ได้
ถ้าหลุมมันขึ้นมายิงรถถังขึ้นมายิง มันอยู่ไหนแล้วอะ
ไปบัฟเลย บัฟกับบัมบัมบัม
อ๋อ
บัฟตลอดเลย
อาสนะลองเล็งได้ใช่ไหม
เออชนไปเลยปั๊มไปเลยปั๊มไม่พังไปเลย
มันคว่ำมันคว่ำมันมีสองมันมีสอง
เอาเลย
รถถังถ้าจะชนมันต้องชนด้านข้างนะ ชนด้านหน้าระเบิด
เซนทอร์ยิงช่วยได้ไหม
ดูรถถังนะ รถรถมันคว่ำรถมันคว่ำ
ผมทำอะไรไม่ได้มัน
รถมันคว่ำแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วยิงมันดิอาสนะ
ยิงไม่ได้ผมอยู่อีกฝั่ง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยเลย อับโคตรเลยพี่ ตรงไหนวะน่ะ
ตรงไหนวะ
นี่นี่มันวิ่งมาหาผมแล้ววิ่งมาหาผมอยู่นี่นี่ตรงหน้าเลย
ไม่เขาอยู่
ผู้ใหญ่ต้อมไปไหนอะ
ผมยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้มันจุดอับผม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายตายตายไอ้มา
ตายหมดตายหมดตาย
ล็อกล็อก
ดู
ไป
ตายหมด
ไว้ตาย
ไปแดกเลยแดก
ได้ไงวะ
สามนะ
แดกเลย
ตายสาม มาดิ
แดกยึดของแดกยึดของแดกยึดของ
แดกพี่แดกพี่แดก
ขออนุญาตคนตัวนะพนม
ไอ้ไหนไอ้ม้าไอ้เหี้ยกางเกงตอนมาสอบตำรวจเลยกูจำได้
ไม่มีหัว
กางเกง
ม้าดีดอ่ะ
แก๊งนะไอ้ม้าน่ะ
ชมพูแดงอ่ะ
ไม่มีหัวแก๊งนะ
แดกและยึดของ
ไอ้ม้า
ขออนุญาต
แดกและ
มีหัวแก๊ง
คนตัวนะขออนุญาตยึดของกลางนะ
ยึดของ
ได้ได้เอาไปเลย
เดี๋ยวเราเอาเราทำบินอย่างเลย
ไอ้ม้าดีดอ่ะ
โอ้ยังไม่ขึ้นหมู่เอหมู่สักทีโอ้ทำบินไปก็ไม่ได้
ขออนุญาตใส่กุญแจมือนะ
จบแล้วสินทอง
เอาแล้วมันเหลือกำลังกำลังมันเหลือน้อยแล้วเว้ยข้างในอ่ะแต่มวยไอไอพวกตัวหลักแม่งตายอ่ะไวเปอร์ก็ตายไวเปอร์ตายมาตายมาดิ
ผมขอลงไป ไอ้ผมขอลงไปยิงบ้างได้ปะ
ขออนุญาตคนตัวนะครับขออนุญาตยึดของกลางนะ
รถถังมันอยู่ข้างในนะสิเซนทอร์
บาเลตบาเลตสามสิบสี่นัดผมยึด
เฮ้ยจริงเปล่า
แล้วก็ heavy shotgun สิบสามนัดยึด
ของมันจะหมดกันแล้วนี่หว่า
โล่ ยึด แล้วก็ไอ้ปืนเอเลี่ยนยึดไม่ได้ใช่ไหมตาบีแล้วก็ไอ้เหี้ยตังแดง
ใช่ ทั้งหมด
ไม่ได้
เจ็ดแสนแปดยึด
ยึด
โอเคเหลือแต่ปืนเอเลี่ยน โอเค ยึดไปพวก
ยึดถ่ายเก็บหลักฐานไว้ด้วยนะ
ผมอัด GoPro อยู่พี่อัด GoPro ไปอยู่
ผู้ใหญ่ต้อมไปไหนวะ
มันเหลือไม่กี่ตัวแล้ว
ตัวหลักๆมันตายหมดแล้วเนาะ
ตัวหลักตายแดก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 เออเอาเอาล้มล้ม
อุ้ย โอ้โหป่า
ครับขออนุญาตใส่กุญแจมือนะ
แจ็คแล้วลากไปไว้ตรงนู้นอะตรงคำว่า stop อะ
ไม่ไม่ไม่ลากไม่ได้เดี๋ยวอุ้มแล้วปล่อยแล้วเด้งอีก
ร้อยแปดสิบเก้า
โอเคงั้นก็แดกไว้งั้นอะ
ลองกดขออุ้มมันก่อนเผื่อมันให้รับอุ้ม
<laughs> เล่นลิ้นมาดิก็เล่นลิ้นกับอันล่องไป มันโดนผมบั๊มเข้าข้างแล้วลงรถมาเลยบวก
เฮ้ยเสียงรถใครวะ
เดี๋ยวรถถังตรงนี้เหลือรถถังข้างล่างเหลือประมาณกี่คนนะตายไปสามแล้วว่ะมันอะ
นี่ข้างนอกละ ไอ้ชนะเล็งไปเลย
รออยู่มันไม่ออกมาสิ
มัน มันก็ก็เสียไปเยอะเหมือนกันเลย
มันออกมาตายเองอะรู้ไหมเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลย
มันใส่กรอบมันโดนบาเลตสองนัดใช่ไหม
อืม
ใช่ประมาณสองถึงสามนัด
เพราะว่าถ้ามันยิงตัวแล้วมันไม่ไม่
เซตทอเซตทอก่อหมดหรือยังก่อหมดหรือยัง
หมดแล้วใส่ไปแล้วเมื่อกี้มันไอ้ลงได้
ก่อผมผม หมดหมดทุกอันเลยเหรอ ในตัวผมไม่มีแล้วนะเกาะผมอะในตัวผมอะ
ฮะ ใช่ใช่ใส่ไปแล้วเหมือนกัน
โอเคโอเค
เข้าเกมมาลืมดูเกาะไอ้เหี้ยเกาะเหลือครึ่งหลอดเลยใส่ไปตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้
<laughs> รถบังคับหายงงดิ ขับรถขึ้นมารถบังคับหายงงดิบางทีอะ
<chuckles> ผมลงมาบู๊ดีกว่าแม่งเป็นสไน
มันคิดว่าคนในรถบังคับตายไง
<laughs> เออ
เหวอแดก
มันขับรถบังคับขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมแล้วเออแล้วผมคิดว่าผมเบิกรถแม่งเลยรถมันหายปุ๊บ เรายิงกาดแม่งตายแล้วไอ้ไอ้
กูบอกเลยนะถึงพวกกู
ไอ้มาร์คกับไวเปอร์
ถึงสมมติว่าพวกกูไม่ชนะมึงก็สูญสูญเสียเอางี้ดีกว่าไอ้เหี้ยของในตัวมึงอะ
<laughs> เงินแดงอะเยอะเลย
มันมันปั๊มหรือเปล่าอ่ะ
เอาไงจะชาร์จไหมหรือว่าไง
ใช้ไม่ได้
ชาร์จไม่ชาร์จไม่รีบ
ไม่ช้าเดี๋ยวสิบหกนาทีก็นิวไลท์แล้ว
เล่นทอไม่รีบเล่นทอได้เรื่อย
ไม่รีบไม่รีบ เอ้ยแต่ดูข้างหลังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เซนทอร์ดักข้างหลังไหมอาสนะอยู่กับผมข้างหน้าเซนทอร์ขับรถขึ้นรถมา เซนทอร์ขึ้นรถกับผมมา
ๆเดี๋ยวเบิกเดี๋ยวเบิกใหม่เลยไม่เป็นไร
โอเคไปดูข้างหลังทางออกนะเผื่อมันแอบออกมา
เดี๋ยว อะโหลอะโหลไม่จำไม่จำเป็นต้องจับให้หมดก็ได้นะที่เหลือจับที่นั้นน่ะเอาไปทำคดีที่สอนอซะ
เนี่ยจับเต็มเลยมานอนนอนตายกันเต็มเลยเนี่ย
เอาเหรอได้
นอนตายสองแล้วอีกคน
นั่นน่ะจับแค่นั้นพอแล้วแล้วไปทำคดีที่สอนอซะไม่จำเป็นต้องจับหมดก็ได้ฮัลโหล
วง ตะบีแล้ววงแดงไม่ปิดได้ไหมอะ
ได้ยินพี่ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวมันออกมาโถม
ฮะ
ปิดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปิด
เราถ้าเราไปไล่จับไอ้เพื่อนมันที่เหลือ เพราะว่าไอ้มันมันเด้งไปหนึ่งนะ
ไม่พี่ก็ ฟังฟังพี่นะพี่อ่ะพี่อะตายในวงแดงกับพี่ใหญ่ต้อมอ่ะไม่เป็นไร
โอเค อ่า
แต่ไอ้ตรงนั้นน่ะ
เออเดี๋ยวมันออกมาเออใช่
จะไอ้ที่เหลือไอ้พวกนั้นน่ะอีกสามสี่คนนั่นน่ะเออ
ได้ได้เออ
พี่ไม่ต้องพี่ไม่ปิดวงแดงหรอกไปเลยไปทำคดีที่สอนอกันเลย
ใช่ใช่ เออว่ะเออไม่ดีไม่ดีผมเอาไอ้ม้าไปเอง
โอเคโอเค
ได้ยินปะไม่รู้อุ้มไปเลยอุ้มไวเปอร์ไปเลย
ขอไวเปอร์ก่อน
ฮัลโหลพนม
ไปทำคดีกันเลยพวกพี่ไม่เป็นไรตายอยู่ที่นี่แหละ
ขออนุญาตนะ
ไวเปอร์ขออนุญาตอุ้มนะ
ไม่จำเป็นต้องจับหมดเว้ย อืม
ขออนุญาตอุ้มนะฮะ
บัตรบัตรเซ็ก
แล้วมันโดนคดีไหมพี่อย่างเงี้ย
ได้ยินได้ยินเอ้ยไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
มันโดนครับเพราะว่า
ได้ยินปะ
เนี่ยได้ยินแล้วได้ยิน
เออ
โอเคโอเค
รอได้เวลาอีกอีกสิบห้านาทีพี่นิวไลท์อะ
เอาจากหกพี โอซีเนี่ย
เอาไงผมรอได้ผมยังไง
ไป
รอแม้ใส่สี่ศูนย์เจ็ดเป็นสองร้อยสี่สิบนาทีไปเลยอะ
ก็ได้ เอ้ยสบาย
เออรอได้งั้นผมอุ้มศพ
มัน
ไม่
มันหนึ่งเลยนะ
ไปปล้นมาใช่ไหม
รอรีไล รอรีไล
ปล่อยไม่ได้ถ้าปล่อยปุ๊บเด้งเหมือนเดิม
ไม่มันไม่ถ้าถ้าจะปล่อยมันอ่ะก็คือให้ปลดแขนมันปลด
อันนี้ก็ปล่อย
ปล่อยแล้ว
แขน
ใช่ต้องปลดแม็
ปลดแล้วพี่ปลดแล้ว
ปลดแขน
กใช่
ปลดแล้ว
ปล่อยแขนปลดแขนแล้วก็อุ้มหมอชุบแค่นั้นแหละอยู่บนตัวมันแค่นั้นเองอยู่บนตัวถ้ามันจะทำอะไรมามันไม่ปล้นใช่ไหม
จี้หมอพี่
มันจี้มันจี้หมอที่อู่
จี้หมอกับปั่น
มันจี้เหรอ
มันมันมันที่เขาแจ้งความอ่ะ มาทำร้ายเขาอ่ะจี้ใช่ไหม
จี้ครับ จี้
หลายมันมีหลายคดีด้วย
อ่านั่นแหละ มัน
โอ้หลายคดีครับ
มันหลายคดีเลยไปที่อู่ด้วยช่างอีกอยู่ที่ช่างอีก
อ่ะ
ใช่
จะโดนแน่ๆเลยนะสามศูนย์สี่ใช่ป่ะติดคุกใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วที่มันจะโดนอีกก็คือเอ่อสี่ศูนย์หกใช่ไหม
อ่า
เออสี่ศูนย์หกเนี่ยปรับห้าแสนหรือจำคุกอีกห้าสิบนาทีถูกไหมแต่เราปรับอืมแล้วก็โดนแน่ๆคือสี่ศูนย์เจ็ดเพราะผู้พี่นิวไลท์เพิ่มไปเลยอีกหนึ่งชั่วโมง
อ่า อ่า
แล้วก็จะโดนอีกทีคือหกศูนย์เก้า ก็คือมันจะติดคุกทั้งหมดเอ่อร้อยแปดสิบนาทีบวกกับพี่อีกหกสิบนาทีเป็นสองร้อยสี่สิบนาที
อ่าจัดไปจะรอใช่ไหมเจ
สิบสี่นาทีพี่นิวไลท์อืม
โอเคงั้นผมอุ้มไว้ก่อน
เดี๋ยวพี่ตายในวงแดงนั่นแหละไม่เป็นไร
โอเคงั้นงั้นผมเอาสองคนนี้ไปอยู่สนอรอได้ไหม
ส่วนที่
ถ้าว่าพี่นิวไลท์ก็อันนี้เลย
ใช่เอาไปอยู่สอนอรอเลย
โอเค
เออ
มาร์คมาร์ค
ส่วนที่อยู่ในวงแดงไม่ต้องให้มันออกมาแค่นั้นเอง
ได้เพราะว่าประเด็นอะคือประเด็นอะไอคนที่ผมอยู่ห้าดาวมาคือทีแรกอะมันคือใครอะผมเช็คป้ายทะเบียนรถดูละมันคือใครอะรถเถื่อนอะ
เออพี่เห็นแล้วมันอยู่ข้างในใน
อ่า อ่ามันยังไม่ตายใช่ป่ะเราก็ต่อได้เรื่อยๆเอาคนนี้ไปขังคุกก่อน
อืม
โอเค
คือถ้าพี่ตายมาถ้าพี่ตายนิวนิวไลท์เนี่ยก็คือเราไปจับพวกมันได้ต่อ
โอ้เอา